ผู้สมัครที่มีชื่อปรากฏในโผสวประชาชนในการประชุมผู้ร่วมอุดมการณ์นัดสุดท้าย ยี่สิบห้า มิถุนายน ได้รับเลือกให้เป็นสวตัวจริงเพียง ยี่สิบห้า คนเท่านั้น กระจายอยู่ใน สิบห้า กลุ่มอาชีพ เมื่อจำนวนผิดพลาดจากเป้าหมายอย่างแรง ผู้นำทางจิตวิญญาณจึงเปิดโอกาสให้ผู้รอดเข้าสภาปรับยุทธวิธีในการเดินเกมใหม่โดยสมาชิกบางส่วนหันไปดูดสวที่สีไม่ชัดเจนเข้ามาร่วมเครือข่ายเพิ่มเติมโดยมีการเปิดเผยตัวเลขไว้ที่ สามสิบ คน พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นสวพันธุ์ใหม่รับใช้ประชาชน หรือเรียกสั้นๆว่าสวพันธุ์ใหม่ตามข้อเสนอของนันทนานันทวโรภาสสวกลุ่ม สิบแปด กลุ่มสื่อสารมวลชนผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมเพื่อให้คนนอกกลุ่มสบายใจสะดวกใจว่าไม่มีภาพพรรคคณะบุคคลใดทาบทับข้างหลังอยู่ นิยามสวสีส้มของนันทนาหมายถึงสวเสรีนิยมก้าวหน้ามีประชาชนเป็นศูนย์กลางและย้ำว่าเป็นอิสระไม่มีใครกดปุ่มสั่งเราได้
ดูแล้วการแยกหรือเจตนารมณ์ของกฎหมายรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นั้นเปล่าประโยชน์ เพราะสุดท้ายแล้ว การเมืองหรือพรรคการเมืองยังคงต้องครอบงำนะครับสวนะครับในบรรดา สองร้อย คนอยู่ดี ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเจตนารมณ์ชัดเจนคือให้เป็นอิสระจากพรรคการเมืองอ่าโดยคุณสมบัติต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองเออนี่เห็นไหม คุณสมบัติสวนะมาลำดับแรกๆเลยว่าสวต้องไม่สังกัดพรรคการเมือง <laughs> เออเอากันเข้าไป นะครับคุณลำจวนสวัสดีฮะ สรุปทำไปทำมาแทบที่จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยแถมสภาสูงเนี่ยจริงๆเนี่ยนะด้วยชั้นเชิงนะด้วยภาษีแล้วเนี่ยต้องมีอ่าเขาเรียกว่าภาษีหรือดูดีมากกว่าสภาล่างอ่ะพูดกันง่ายๆเพราะดูแล้วอำนาจของสภาสูงเนี่ยมันมากกว่านะครับสภาล่างอย่างเห็นได้ชัดแต่กลับกลายวันนี้สภาล่างกลายเป็นขี่หัวสภาสูงเออสภาล่างกลับกลายเป็นคนแจกเบี้ยให้กับสภาสูงกลับกลายเป็นคนที่กำเชือกที่ร้อยอยู่ตรงปลายจมูกของอ่าสภาสูงให้เดินซ้ายเดินขวาตามใจชอบ <laughs> สวัสดีนะโอ้โหนี่แหละประเทศไทย ชโยโหหิวทิวแทดนะฮะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ดูตามเนื้อผ้าเอาแล้วกันพอพูดไปเดี๋ยวหาว่าอคติแต่วิพากษ์วิจารณ์กันตรงไปตรงมาบนเนื้อหาความเป็นจริงเท่านั้นแหละนะไม่ได้เกลียดใครแล้วได้ตังค์ไม่ได้เกลียดใครแล้วได้เงินได้ทองแต่มาวิพากษ์วิจารณ์กันในฐานะเราเป็นนะครับสังคมเดียวกันสังคมไทยอ้าววันนี้เนี่ยมันโอเคไหม แน่นอนนะฮะตัวเต็งประธานวุฒินะก็เป็นคุณมงคลนะเป็นประธานศาลปกครองเก่านะซึ่งเป็นคนของบ้านใหญ่บุรีรัมย์ชัดเจนว่าน่าจะได้นั่งหรือได้นั่งแล้วเนี่ยตอนนี้ข่าวออกยังไง เป็นประธานวุฒิสภา นะ คุณมงคลเป็นอดีตประธานศาลปกครองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะได้นั่งนะ อาจจะได้นั่งใช้คำว่าอาจจะได้นั่งดีกว่าหรืออาจจะเป็นเพราะสวกลุ่มสีน้ำเงินส่งเข้าประกวดและเป็นตัวเต็งอันดับที่หนึ่งนะครับในการนั่งประธานวุฒิสภาซึ่งโอกาสเป็นไปได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ตอนแรกเนี่ยพลเอกเกรียงไกรนะพลเอกเกรียงใช่ไหมเพื่อนสนิทของคุณหนูอนุทินเอ่อก็มีโผว่ามาเป็นลำดับที่หนึ่ง ในการนั่งประธานวุฒิเอ่อประธานวุฒิแต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะครับโผออกมาล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่หลุดโผนะก็ยังไม่หลุดโผแล้ววันนี้เนี่ยเนี่ยตอนนี้ในสภาเขาเริ่มที่จะมีการเลือกและเสนอชื่อแล้วนะ หรือหรือเสนอไปแล้ว ออกยังผลออกยังตามไม่ทันจริงๆข่าวไวไวมากการเมืองเนี่ยนะครับ รองประธานสภาคนที่หนึ่งก็ตามโผนะไม่หลุดโผจากนะสวสีน้ำเงินซึ่งมีใน จำนวนวุฒิสภาสองร้อยคนเนี่ยตอนนี้สวสีน้ำเงินก็บอกว่าอยู่ประมาณบวกลบหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่สิบสวแล้วนะเป็นไง จะบอกว่าพลังดูดก็ไม่รู้เขาดูดกันยังไงดูดเก่งเก่ง <laughs> ดูดเก่งเก่งนะพลเอกเกรียงไกรเนี่ยก็ก็เป็นรองแม่ทัพภาคที่ผมจำไม่ได้ภาคที่สี่หรือเปล่านะเอ่อก็เป็นตัวเต็งรองประธานวุฒิคนที่หนึ่ง อ้าวนี่รองประธานวุฒิคนที่หนึ่ง เป็นไง เป็นไงมั่ง นี่แหละครับอ่าเป็นตัวเต็งความความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นตัวเต็งนะครับเป็นรองประธานวุฒิคนที่สองก็เป็นคนของบ้าน เอ่อ คล้ายๆว่าเมื่อ อาจจะก้ำกึ่งว่าเป็นคนของบ้านใหญ่ แต่นะครับสื่อก็ประประโคมกันว่าเป็นตัวแทนของฝั่งพรรคอนุรักษ์นิยมนะไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะเป็น พลังประชารัฐก็ก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็ตัวเต็งก็ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ชี้ชัดไปที่ตัวเต็งสองลำดับแรกก็แล้วกันซึ่งวันนี้ จะบอกว่าเป็นไปตามโผที่ประชาชนต้องการไหมสวัสดีคุณนิพานะ อันนี้ถามยากเลยนะ <laughs> เพราะประชาชนไม่รู้จัก เอาคุณรู้จักพลเอกเกรียงไกรเปล่า เออคุณรู้จักพลเอกเกรียงไกรไหมคุณรู้จักคุณมงคลไหมอ่า อ่ารู้จักไหม เออ ไม่มีใครรู้จักนะเอาจริงๆ สีเสื้อเหมือนกันเยอะเลย <laughs> สวเนี่ยสวัสดีคุณวิมลพันธ์นะครับ ไม่มีใครรู้จักสสววันนี้เลย แม้กับแม้กระทั่งจะนั่งเป็นนะเอ่อเป็นประธานวุฒิ แน่นอนที่ผ่านมาขับเคี่ยวกันระหว่างสวพันธุ์ใหม่สวสีน้ำเงินสวสีแดง เสนอชื่อกันเข้าไปแข่งในกรรมาธิการในแต่ละชุดที่สำคัญสำคัญนะครับรวมทั้งเสนอชื่อสวพันธุ์ใหม่ก็พยายามดันไปทุกทุกภาคส่วนที่สามารถร่วมได้ก็อย่างตัวเต็งประธาน วุฒิสภาก็ส่งร่วมเข้าประกวดเหมือนกันสำหรับสวพันธุ์ใหม่แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ละครับเพราะว่าสวมันมีสองร้อยคนใครจับกลุ่มได้เยอะสุดนะก็จะมีอำนาจในการต่อรองในกรรมการชุดสำคัญสำคัญนะครับอ่าที่จะเข้าไปนั่งแล้วก็มีไปมีอำนาจกันพูดกันง่ายๆอย่างนั้นนะครับอ่ะทีนี้ประเด็นก็คือชัดเจนแล้วล่ะอ่าการเมืองคือการละคร การเมืองคือการละครที่ประชาชนจำต้องดูให้จบเรื่อง นะวันนี้เนี่ยจะบอกว่าการเมืองคือชีวิตจริงมันไม่ใช่การเมืองคือการละครแต่ชีวิตจริงก็คือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเมืองนี่มันต้องพูดและแปลความหมายกันแบบตรงไปตรงมานะครับ นะเสียงชัดเจนนะครับผมกลัวเสียงหายเพราะไม่ได้ชัดนะครับหูฟัง สวัสดีทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นการเมืองเป็นเรื่องการละคร นะเล่นละครเก่งประชาชนก็จับไตจับอะไรได้ยาก เล่นละครไม่เนียนประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์กันป่นปี้กันไปหมดแหละ ไอ้ที่บอกว่าป่นปี้คือเอาความเป็นจริงมาพูดนะไม่ใช่เอาความเท็จมาพูดเพราะวันนี้เนี่ยจะบอกว่าสวสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีนั้นสีนี้ไม่มีจริงประชาชนก็เริ่มไม่เชื่อแล้วว่าสวเนี่ยมันไม่มีสี วันนี้พวกคุณมีใครในที่นี้ คิดว่าสวไม่มีสีไหมเอาพูดมาสิคิดว่าวันนี้สวมีสีไหม ประชาชนไม่เชื่อแล้วจะโกหกยังไงเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนห้าปีสิบปีนักเกือนักนักการเมืองพูดอะไรประชาชนเชื่อหมด ประชาชนเชื่อหมดเอาเพราะว่าศรัทธาคุณจะไม่เชื่อได้ไงล่ะถูกต้องไหมเออมันดูเป็นสวผู้ทรงเกียรติเนาะยังไงก็มีความเป็น ความน่าเชื่อถือ สง่าราศี นะครับอ่าในตัวของเขาเองความน่าเชื่อถือในคำพูดของตัวเขาเองพูดอะไรก็เชื่อแต่เดี๋ยวนี้นักการเมืองพูดเนี่ยนะโอ้โหประชาชนเริ่มไม่เชื่อแล้วเนี่ยบอกพรุ่งนี้มะรืนนี้จะลงพื้นที่ปีหนึ่งแล้วก็ไม่ลงไหมเห็นหลังเลือกตั้งนะตอนเลือกตั้งแล้วมาทุกชั่วโมงเลยมากราบทุกวินาทีเลยต้องการคะแนนเสียงนะครับแต่พอหลังได้คะแนนเสียงไปแล้วเงียบกริบอ่าเงียบไม่พอโอ้โหเข้าไปเฉิดฉายในสภาทำอะไรข้ามหัวข้ามหน้าข้ามตาประชาชนอันนี้คือเราวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของสส แต่พอมาสวมันจะข้ามหัวประชาชนเหมือนกับสสหรือไม่เพราะสวไม่ได้มาจากประชาชนอ่ะก็วิพากษ์วิจารณ์กันตอนนี้สวัสดีคุณเล็กนะสวัสดีคุณรัตดาสวัสดีนะครับคุณนรพัฒน์สองสองนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลย นะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เป็นวันที่ไม่สำคัญนะผมจะบอกให้การเลือกประธานวุฒิเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งที่ผ่านมาการให้ได้มาซึ่งสวเนี่ยไม่ใช่ไม่สำคัญนะถือว่าสำคัญที่สุดเพราะบรรดาสวเหล่านี้แหละครับนะจะเข้าไปนั่งเลือกนะครับองค์กรอิสระต่างๆที่ จะทยอยพาเหรดตบเท้าหมดวาระกันในปลายปีนี้นั่นเองนะครับ
Music.